สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ห้าเมษายนก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ ห้าเมษายนนะคะจะให้เด่นปกติหนึ่งและศูนย์นะคะบนมาสาม ห้า หนึ่งล่างหก เก้านะคะพี่น้อง เด่นเด่นแยกเข้าหนึ่งนะคะเด่นรวมเข้าสามนะคะเข้าคู่หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เด่น วี ไอ พี นะคะจะให้เก้าและแปดนะคะบนมาหก สาม หนึ่งนะคะล่างแปด สองค่ะพี่น้อง เข้าคู่สาม หนึ่ง หนึ่ง สามนะคะแล้วก็สอง แปด แปด สองนะคะ วันนี้เด่น เด่นรวมเข้านะคะเข้าทั้งสามและแปดนะคะเด่นแยกก็เข้าแปดนะคะ ค่ะมาต่อวันที่หกเมษายนค่ะหกเมษายนนะคะใจก็จะเอาผลการออกรางวัลห้าเมษายนมาคำนวณนะคะ สามตัวบนค่ะ ปกติและ วี ไอ พี ค่ะปกติสาม ห้า หนึ่ง วี ไอ พี หก สาม หนึ่งนะคะพี่น้อง สามบวกห้าบวกหนึ่งบวกหกบวกสามบวกหนึ่งได้สิบเก้านะคะ สิบเก้าลบหนึ่งเหลือสิบแปดนะคะบวกหนึ่งได้ยี่สิบนะคะพี่น้องใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะแปดหนึ่งถึงแปดเก้าค่ะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าค่ะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะพี่น้อง แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะใจมักแปดหนึ่ง หนึ่งแปดนะคะแปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะแปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้านะคะพี่น้องชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ คู่ใจที่คู่ไหนที่ใจไม่ได้วงไม่ไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เข้านะคะพี่น้องมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะคะ หนึ่ง เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าค่ะเก้าสอง สองเก้า เก้าสาม เก้าสี่นะคะเก้าหก เก้าเจ็ดนะคะเก้าแปด แปดเก้าค่ะพี่น้องคะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะศูนย์สอง สองศูนย์ค่ะศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะพี่น้องคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนค่ะ เด่นปกติวันนี้นะคะอยู่ที่แปดและเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เด่น vip นะคะอยู่ที่เก้าและแปดค่ะ เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบนะคะ อยู่ที่เจ็ดและสี่นะคะพี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนที่ใจจับให้นะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้องคะแปดจับกับอะไรได้บ้างนะคะ แปด เก้า แปด เจ็ด แปด สี่จับได้หมดนะคะพี่น้องคะแล้วแต่ชอบนะคะเพราะว่าคู่ด้านบนมันหลายตัวนะคะพี่น้องมันจะทำให้สับสนนะคะให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะแปดมีอะไรบ้างเจ็ดมีอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจบคลิปใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ